ดูจังไหน อะไรวะ มาให้เบิ่งนี่ นี่เด้อของเดิมนี่มันขาดเห็นบ่นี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 ่ มันขาดเลยสิเปลี่ยนนะครับมันตากแดดนี่สับเอาตัวนี้เปลี่ยนเด้อเอา ทำการแก้ฝาก่อนผมก็ได้ ทุกอย่างเลยครับผม
สกลนครครับสกลนครอยากซ่อมเครื่องซักผ้า อยากล้างเครื่องซักผ้าติดต่อได้นะครับเด้อเบอร์ศูนย์ เก้า ห้า สอง หนึ่ง สอง สาม แปด เก้า หนึ่งครับ ตอนนี้นะครับช่างนิดกำลังจะทำการแก้ฝานะครับเพื่อหาจุดที่สิเอามือจกเข้าไป ถอด ท่อน้ำทิ้งของเดิมออกนะครับแล้วก็ เอาสายท่อน้ำทิ้งของใหม่เปลี่ยนนะครับก็ค่อนข้างที่ถ้าถามว่า ถ้าคนบ่เคยก็อาจจะถอดยากนิดนึงนะครับเพราะว่าฝาฝาฝาหน้ามันมันยากอยู่แล้วนะครับ เออมันบ่คือฝาบนนะครับตอนนี้ก็ช่างนิดก็ทำการใส่ท่อใหม่เข้าไปนะครับแล้วก็ปิดฝาคือเก่านะครับก็ เป็นอันว่าเรียบร้อยครับผมเข้ามาแล้วฝากกดติดตามนำแน่นะครับเด้อ ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
เอาละครับผม แล้วเด้อนี่วันนี้มันแตกเนาะของเดิมมันแตกนะครับหยิบไปได้ เพราะว่าเดี๋ยวอันนี้มันแค่ตัวปล่อยน้ำมันนะครับเขาเดี๋ยวถอดออกมาอยู่นะครับเวลาใช้งานจริงเนาะ เอาสินะครับเดี๋ยวมีอีกเครื่องนึงครับเดี๋ยวไปเบิ่งก่อน